បោះមៀកផលគុណចែតបិសាច
ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับหนังจากประเทศกัมพูชาอย่าง The Dark Mother หรือ "แม่ณุน" ที่เตรียมจะลงโรงเข้าฉายบ้านเราในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า โดยเฉพาะคำโฆษณาที่ระบุว่านี่คือหนังที่สร้างจากเรื่องราวตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันมานับ หนึ่งร้อย ปีก่อนจะกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของกัมพูชา หากใครมีโอกาสได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง "แม่ณุน" แล้วก็คงจะรับรู้ได้ทันทีแบบไม่ต้องคิดอะไรว่านี่มันแม่นาคเวอร์ชั่นกัมพูชาชัดๆ ซึ่งก็สงสัยทีเดียวว่าหากตำนานนี้มีมานานร่วม หนึ่งร้อย ปีทำไม "แม่ณุน" เพิ่งจะถูกทำเป็นหนังในขณะที่แม่นาคบ้านเราถูกสร้างเป็นทั้งหนังทั้งละครมาแล้วไม่รู้กี่เรื่องกี่ภาค เอาเข้าจริงๆ หากคำโฆษณาดังกล่าวนั้นมาจากทางฝั่งกัมพูชาแม้จะน่าขัดเคืองอยู่บ้างแต่ก็ต้องบอกว่าพอจะเข้าใจได้และเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เองก็น่าจะเริ่มชินเสียแล้วกับการพยายามเคลมทุกอย่างมาเป็นของตัวเองในลักษณะนี้ แต่หากคำโฆษณาดังกล่าวมาจากโรงหนังฝั่งบ้านเราเองก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารังเกียจที่สุดและเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรับไม่ได้แน่นอนกับการเอาเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจในประเด็นความขัดแย้งมากระตุ้นให้เกิดความสนใจในลักษณะเช่นนี้ แทนที่คนจะอยากรู้ว่าแม่นาคฝั่งโน้นจะเป็นอย่างไรจะน่ากลัวขนาดไหน จะเหมือนหรือต่างจากบ้านเรายังไงแต่เจอคำโฆษณาแบบนี้เข้าไปก็ต้องบอกว่าเห็นเค้าลางเลยว่า "แม่ณุน" จะลงเอยอย่างไร